Yeah. Yeah. Huh? <laughs> Do you want to make balance? Can you see the fish? Where is the fish? you wanna get a fish โอ้ยยังใช่ไหมโอ้ยมาสตันใครมาส์กามิงเอาไม้ไปเก็บในในใครอยู่ใครอยู่มาไล่ให้ยัง เอาเ e. อาลเอาว่าไปยงบ้านใช่ค่ะว่าไปยังบ้านนี่